อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมวะอุศ็อลลีวะอุซัลลิมอะลาอัชรฟิลค็อลวะอักมาลิฮิรรุซุลไฮซุกะศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮุอะลัยอัมมาบะอดุ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับวันนี้กลับมาพบกับรายการอันหะดีษนะครับกับโรงเรียนศรัทธาชนนะครับการเรียนทางไกลของเราอยู่ในหะดีษบทที่4ครับวันนี้เราจะพูดในความหมายรวมของหะดีษบทนี้นะครับผมอ่านอีกสักครั้งนะครับและความหมายนะครับอันอบีรุกยะตะตะมีมีอิบนุเอาซินอัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนอัดดีนุนนะซีฮะตุกุนนาลิมันกาลลิลลาฮิวะลิกิตาบิฮิวะลิรอซูลิฮิวะลิอะอิมมะติลมุสลิมีนะวะอามะติฮิมรอวาฮุลมุสลิม หะดีษบทนี้รายงานจากท่านตะมีม อิบนุเอาซินอัดดารีนะครับได้รายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าศาสนาคือการตักเตือนพวกเราก็ถามกันว่าเพื่อใครการตักเตือนดังกล่าวนั้นนะครับ สมควรที่จะเกิดขึ้นหรือว่าทำเพื่อใครนะครับในการตักเตือนของเรานะครับลิลลาฮิเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลิกิตาบิฮิเพื่อคัมภีร์ของพระองค์วะลิรอซูลิฮิเพื่อรอซูลของพระองค์วะลิอาอิมมะตินมุสลิมีนเพื่อเหล่าบรรดาอาอิมมะผู้นำมุสลิมทั้งหลายวะอามะติฮิมและคนทั่วๆไปนะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับผมได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับว่าหะดีษบทดังกล่าวนั้นถือได้ว่าเป็นหะดีษที่สำคัญเป็นหะดีษที่พูดน้อยแต่กินใจความที่มากเป็นหะดีษเหมือนดังเช่นหะดีษที่เรานั้นได้ยินได้ฟังบ่อยๆจากท่านนบีที่ท่านนบีนั้นได้บอกว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ดูอาเนี่ยคืออิบาดะห์นะครับดูอาคืออิบาดะห์ก็เช่นเดียวกันศาสนาคือการตักเตือนเห็นไหมครับคำพูดน้อยคำแต่กินใจความมากมายเหลือเกินหรือเราได้ยินได้ฟังช่วงนี้มีคนเดิน หรือว่าจะกลับมาแล้วเนี่ยนะครับการเดินทางไปทำฮัจญ์เนี่ยนะครับท่านนบีบอกว่าอันฮัจญุอารอฟะห์นะครับการทำฮัจญ์เนี่ยก็คือการวูกูฟที่อารอฟะห์ก็คือท่านนบีพูดน้อยแต่มีฮุกมีรุกลมีหลักการมีองค์ประกอบอะไรเยอะแยะไปเลยนะครับที่ถือได้ว่าเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการทำฮัจญ์ของเราเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ผมจะพูดในเบื้องต้นพี่น้องที่เคารพครับการตักเตือนถือว่าเป็น มีซะเป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับของศาสนาอันอิสลามและผู้ที่นับถือศาสนาอันอิสลามคนที่มีความเหนียวแน่นและมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะเป็นคนที่ตักเตือนบุคคลอื่นนั่นก็คือที่ผ่านมาแล้วนะครับบุคคลที่มาก่อนหน้านี้ที่ท่านนบีบอกว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยได้หายนะไปอันเนื่องมาจากว่าเขาเหล่านั้นนั้นทิ้งการตักเตือนทิ้งการเชื่อฟังเหล่าบรรดา นบีของเขาหรือเห็นคนอื่นทำผิดเขาก็ไม่พูดไม่บอกนะครับคนเหล่านี้ได้พินาศไปแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ ทำให้อุมมะห์ประชาชาตินั้นเกิดหายนะหรือจะเกิดบาละเกิดขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งและเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงบาลากับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดที่เขานั้นขาดการตักเตือนซึ่งเขาหรือไม่ฟังคำตักเตือนนะครับเพราะฉะนั้นคำตักเตือนจึงเป็นเรื่องราวที่สำคัญหลายคนนะครับมีอคติกับคำว่านาซีฮะห์จริงๆแล้วคำว่านาซีฮะห์ไม่ได้หมายถึงตักเตือนจากผิดเป็นถูกอย่างเดียวบางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะถูกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากเราได้รับคำตักเตือนดังกล่าวนี้เราอาจจะถูกมากขึ้นเช่นเราละหมาดที่บ้านซึ่งการละหมาดที่บ้านใช้ได้ถูกต้องนะครับได้รับการตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพ้นฟัรดู1เท่าด้วยกันแต่ถ้ามีคนมาตักเตือนเราบอกว่าทำไมไม่ไปละหมาดมัสยิดล่ะเพราะการละหมาดมัสยิดได้25เท่าหรือว่า27เท่าไม่ได้หมายความว่าเราผิดนะครับเพียงแต่ว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันเติมเต็มให้ชีวิตของเราในการรับผลบุญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องไม่มีอคติกับการตักเตือนใครเตือนเราต้องยะซากัลลอฮุค็อยรอขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลเลาะห์ตอบแทนท่านอัลเลาะห์ให้ความดีกับท่านอุตส่าห์มาเตือนเราอุตส่าห์มาบอกเราเขาบอกเราเขาเตือนเราแสดงว่าเขารักเรานะครับเหมือนดังเช่นฮะดียะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตะฮาดูตะฮาบูนะครับให้ฮะดียะห์แก่กันและกันสิแล้วท่านจะรักกันนะครับและคำตักเตือนก็คือฮะดียะห์เช่นเดียวกันที่เรานั้นมีใจจะตักเตือนพี่น้องของเราด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะรักกันและอยู่ในสายเชือกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันในครั้งที่แล้วผมได้พูดถึงความสำคัญของหะดีษบทนี้ตามนัยยะที่นักวิชาการได้พูดนักวิชาการหลายท่านก็ได้แปลความหมายคำว่านะซีฮัตเนี่ยนะครับหมายถึงคำว่าอิคลาสแปลว่าบริสุทธิ์ใจ มีความบริสุทธิ์ใจหรือว่าอัสซิด แปลว่าความจริงใจและก็บริสุทธิ์ใจถ้าหากว่ามีความหมายดังเช่นนี้ก็คือหมายความว่าคำว่านะซีฮัตหมายถึงความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจในนัยยะที่นักวิชาการเขาแปลนะครับนี่เราไม่ได้แปลกันเองนะครับนักวิชาการเขาแปลผมเอามาจากหนังสือที่เขาขยายความเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าแปลแบบนี้หมายถึงคำว่านะซีฮะเนี่ยหมายถึงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันจะทำให้หะดีษบทนี้เนี่ยยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นอันเนื่องมาจากว่าความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจนั้นคือเงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับอามันของคนคนนั้นเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้บางทีเรื่องราวที่ถูกตักเตือนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่เรานั้นอาจจะขาดตกบกพร่องนะครับหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เรานั้น ไม่ได้รับซึ่งผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็มาตักเตือนเราเรื่องนึงใดเป็นที่เป็นเรื่องถือว่า อาจจะเป็นเรื่องสุนนะเรื่องสุนนะเรื่องที่เราไม่เคยปฏิบัติต่างๆนานาก็ถือว่าเป็นเรื่องของการตักเตือนหน้าที่ของเราครับพี่น้องผมบอกแล้วว่ายาซากัลลอฮุค็อยรอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนท่านอันเนี้ยคือดีที่สุดเลยนะครับไม่มีใครสมบูรณ์ที่สุดไม่มีใครดีที่สุดนะครับเราต้องตักเตือนซึ่งกันและกันเนี่ยแหละคือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะพูดคุยกันต่อไปนะครับในหะดีษของท่านนบีนะครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามว่าแล้วเราจะตักเตือนเพื่อใครล่ะ เห็นไหมครับเราจะตักเตือนเพื่อใครท่านนบีก็ขยายความว่าการตักเตือนเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิลลาฮิเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าตักเตือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงการที่ท่านนั้นตักเตือนให้คนทั้งหลายนั้นได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในภาษาอาหรับเราเรียกว่ารูบูบียะติฮีรูบูบียะก็คือในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในการสร้างของพระองค์ให้คนรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถือเป็นการตักเตือนใครบิดพลิ้วใครไม่ตรงในเรื่องนี้เราก็พยายามตักเตือนให้ตรงซะนะครับหรืออูลูฮิยะติฮีในการตักเตือนเพื่อให้คนนั้นภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวอย่าผินการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าผินการขอดุอาไปขอต่อสิ่งอื่นและนำสิ่งอื่นมาเป็นชิริกมาเป็นสื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถือได้ว่าเป็นสื่อที่ไม่ถูกต้องต่างๆนานาเหล่านี้นะครับเพื่ออูลูฮียะห์เพื่อการดำรงในการเป็นอูลูฮียะห์ก็คือเป็นหนึ่งเดียวในเจ้าของของเรื่องของการทำอามันอิบาดะห์ที่เรานั้นจะเคารพอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพียงองค์เดียวเท่านั้น 3. เราตักเตือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮินั่นก็คือด้วยกับให้เขานั้นได้เข้าใจในเรื่องของ นามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันสวยงามอันสูงส่งและคุณลักษณะที่สูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซะมีอุนบะซีรไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้อภิบาลผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นนะครับนี่คือคุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการตักเตือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหะดีษบทนี้เช่นเดียวกันท่านนบีบอกว่าวะลีกิตาบิฮีและเพื่อคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าเพื่อคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือพยายามที่จะตักเตือนให้เขานั้นได้เชื่อนะครับและเราก็ต้องเชื่อนะครับเชื่อว่าคำดำรัสอัลกุรอานนั้นคือคำพูดของกะลามุลลอฮ์ คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมาโดยผ่านท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามและก็ทยอยให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดระยะเวลา23ปีนะครับจากนครมักกะและนครมะดีนะห์ด้วยนะครับทุกคำพูดนั้นคือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ใช่คำพูดที่พูดออกดังเช่นพวกเราพูดนะครับคำพูดนั้นพูดอย่างไรนั้นไกฟียะนั้นเราไม่รู้พูดอย่างไรวัลลอฮุอาลัมส่วนพูดอย่างไรขยับปากอันนั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันอันเนื่องมาจากว่า ไรซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซามีอุนบะซีรไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดก็คือพูดเชื่อดังที่ท่านนบีนั้นอธิบายไม่มีซอฮาบะห์คนหนึ่งเอ๊ะอัลลอฮ์พูดอย่างไรขยับสีปากเหมือนกับเราพูดไหมต่างๆนานาเหล่านี้ไม่มีซอฮาบะห์คนใดเขาสงสัยในเรื่องนี้เพราะอัลลอฮ์ทรงสูงส่งมีคุณลักษณะที่ไม่เหมือนมัคลูกแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้นะครับนั่นก็คือเราเชื่อนะครับเป็นประการแรกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาคือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นคือของจริงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อตั้งแต่ตัวอาลิฟตัวแรกอาลิฟลามมีมจนกระทั่งซีนตัวสุดท้ายกว่า114ซูเราะห์นี่นะครับ 6,000 กว่าอายะห์เนี่ยถือว่าเป็นของจริงทั้งสิ้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครปฏิเสธก็ถือเป็นกาเฟรด้วยวันอียาซุบิลละห์นะครับเช่นเดียวกันนะครับพยายามที่จะเรียกร้องให้คนมาสู่การอ่านให้มากมาสู่การท่องจำให้มากมาสู่ความเข้าใจให้มากมาสู่การตะดับบุรความคิดหรือว่าการพิจารณาจากอายะห์ต่างๆให้มากและปฏิบัติตามอายะห์นั้นๆที่เขานั้นได้รับไม่เหมือนกับพวกยะฮูดีนัสรอนีพวกยะฮูดีคุณลักษณะคือรู้และไม่ทำพวกนัสรอนีคืออะไรครับคือทำโดยที่ตัวเองไม่รู้ก็คือดอลลูนทั้งนั้นเลยเป็นคนดอลลีนเขาเรียก ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่เราอ่านกันนะครับกอยรินมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนหลงผิดหมดเลยทำไมอะครับเพราะยะฮูดีรู้นะครับรู้แต่ไม่ยอมปฏิบัติรู้ทั้งรู้แต่รู้ทั้งรู้ว่าเป็นอย่างไรไม่ยอมปฏิบัติส่วนนัศรอเนี่ยนะครับไม่รู้แล้วปฏิบัติโดยขาดความรู้เพราะฉะนั้นไม่ใช่อุมมะห์ประชาชาติของเราอย่างแน่นอนนะครับเราต้องปฏิบัติด้วยความรู้นะครับก็คือรู้แล้วนำไปสู่การปฏิบัติและก็ เรียกร้องนะครับคนทั้งหลายนะครับมาสู่การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับและใครก็แล้วแต่ดังเช่นผมได้พูดมาสักครู่ที่ว่าไม่เชื่อนะครับว่าอัลกุรอานนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันอียาซุบิลละห์ถือว่าเป็นกุฟรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสิ้นเชิงเลยนะครับบุคคลดังกล่าวก็จะถูกลงโทษนะครับในสกอตนะครับเป็นนรกชั้นหนึ่งนะครับซาอุสลีฮิสกอตเขาเหล่านั้นจะถูกโยนลงไปในสกอตนะครับในไฟนรกนะครับอันนี้ชื่ออาจจะดูสวยนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอันเนื่องมาจากเขาอินนะฮาซาอิลลาเกาลุนบะชัรนะครับนั่นก็คืออายะก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าเขากล่าวอ้างกันว่าคำพูดดังกล่าวกุรอานเนี่ยคำพูดของมนุษย์ไม่ใช่คำพูดของอัลลอฮ์ซาอุสลีฮิซะกอรเขาจะถูกโยนลงไปในสกอรนะครับเพราะฉะนั้นวันอียาซุบิลละห์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นและไม่ใช่เรื่องสวยงามนะครับโดยเหตุดังกล่าวนี้จะต้องเชื่อด้วยความหนักแน่นด้วยความจริงใจนะครับ ประการต่อไปนะครับที่ถือได้ว่าอันนะซีฮะห์วะลีรอซูลิฮีเพื่อรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอะไรครับนั่นก็คือการที่ท่านนั้นจำเป็นจะต้องเชื่อในความเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่ออัตเชื่อฟังต่อท่านนบีในสิ่งที่ท่านนบีใช้และออกห่างจากที่ท่านนบีนั้นได้ห้ามให้ความสำคัญกับคำพูดสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่2นะครับนั่นก็คือท่านนบีไม่ชอบใครเช่นท่านนบีบอกว่าชัยฏอนนั้นคือศัตรูเราเป็นศัตรูกับชัยฏอนอย่าเป็นมิตรกับชัยฏอนยะฮูดีนัสรอนีคือศัตรูนะครับเราอย่าไปเป็นมิตรตราบใดที่เขายังอยู่ในศาสนาของเขานะครับแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจมากลั่นแกล้งอิสลามอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้เราต้องเป็นมิตรกับคนที่ท่านนบีเป็นมิตรและเป็นศัตรูกับคนที่ท่านนบีนั้นเป็นศัตรูนะครับประการที่3นะครับนั่นก็คือว่าพยายามฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประเด็นนี้ก็สำคัญอันเนื่องมาจากว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสุนนะห์แล้วหายไปในสังคมจนกระทั่งว่าใครมาฟื้นฟูกลับเป็นเรื่องแปลกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอะฮยาซุนนะตีบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ฟื้นฟูสุนนะห์ของฉันฟะกอดอะฮับบะนีเขาเป็นคนที่ฉันรักมามันอะฮับบะนีฟะกอดมะอีฟินญันนะห์บุคคลใดที่ฉันรักเขาจะอยู่กับฉันในสวนสวรรค์นี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับประการที่4นะครับ นั่นก็คือจำเป็นจะต้องหาความเข้าใจกับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและปกป้องพี่น้องอันนี้สำคัญมากๆปกป้องสุนนะห์ของท่านนบีปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและพยายามที่จะอะไรครับเผยแพร่นะครับสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามเอาจริยธรรมมารยาทของท่านนบีมาประดับใช้มาอยู่ใช้ในตัวของเราเองอันนี้คือความรวมนะครับกับคำว่าตักเตือนเพื่อรอซูลของพระองค์เช่นเดียวกันนะครับในวรรคต่อไปนะครับท่านนบีนั้นได้บอกว่า วะลีอาอิมมะตินมุสลิมีนะนะครับและเพื่อเหล่าบรรดาอาอิมมะบรรดาอาอิมมะก็คือเหล่าบรรดาผู้นำมุสลิมทั้งหลายนะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือถ้าหากว่าเขาเป็น ผู้นำที่ดีงามผู้นำที่เป็นมุสลิมมีกาลิมะชะฮาดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์และตั้งมั่นอยู่บนคุณงามความดีหมายถึงว่าเขานั้นเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ ถูกต้องเป็นคนที่ถือได้ว่าอยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีไม่สั่งใช้ในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาต่างๆนานาเหล่านี้ในส่วนที่ถูกเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผิดบ้างนะครับคนเราและโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเมืองการปกครองพี่น้องก็คงรู้กันอยู่นะครับว่าไม่สามารถที่จะทำให้ถูกได้ 100% นะครับก็มีเรื่องเบื้องหลังกันทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้ถ้าหากว่าเราอยู่ในอาอิมมะตุนมุสลิมีนนะครับก็คือประเทศเราเนี่ยไม่ใช่เพราะเราเนี่ยเป็นอักอลียาตเป็นคนที่เป็นคนส่วนน้อยในประเทศนี้ในบ้านนี้เมืองนี้แต่ว่าสำหรับคนที่เขาอยู่ในประเทศมุสลิมมีผู้นำที่เป็นประเทศมุสลิมล่ะหน้าที่ของเขาคือเขาจะต้องช่วยเหลือนะครับอาอิมมะห์เหล่านั้นก็คือผู้นำเหล่านั้นเนี่ย ให้ยึดมั่นในสัจธรรมความเป็นจริงถ้าเขาพูดจริงถ้าเขาพูดถูกตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลเนี่ยต้องช่วยเหลือเขานะครับแล้วพยายามตักเตือนเขาเหล่านั้นนะครับหากว่าเขาทั้งหลายหลงลืมท่านอบูบักรซิดดีกนะครับวันที่ขึ้นเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยพูดเป็นสัจธรรมความจริงซึ่งสะเทือนโลกเลยนะครับท่านอบูบักรซิดดีกบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันเนี่ยเป็นคนดีคือไม่ได้หมายความว่าฉันน่ะดีทั้งหมดนะครับเมื่อใดก็แล้วแต่ที่หากว่าฉันทำดีให้ท่านทั้งหลายยูอีนูนีช่วยเหลือฉันนะและเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ฉันนั้นทำผิดฟะเกาวิโมนีให้ท่านทั้งหลายนั้นแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ทำให้ฉันตรงซะนี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าไม่มีผู้นำคนใดนะครับที่จะกล้าพูดขนาดนี้และเป็นคนที่มีอีหม่านที่สุดนะครับในโลกนี้เพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้นะครับก็คืออีหม่านรองจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ประการต่อไปนะครับนั่นก็คือพยายามที่จะมีความสามัคคีนะครับในอาอิมมะห์ในผู้นำทั้งหลายนะครับให้เรานั้นได้มีความสามัคคีอยู่ในอาอิมมะห์ที่อยู่ในหนทางที่ถูกต้องนะครับและพยายามที่จะถ้าหากว่าจะตอบโต้ก็ต้องตอบโต้ในทางที่ดีกว่าในทางที่ถือได้ว่าถูกต้องกว่าดีกว่านะครับอันนะซีฮะห์ลิอามาตินมุสลิมีนก็คือนะซีฮะห์เพื่อ อามาตินมุสลิมีนคนทั่วไปเนี่ยเขานะซีฮัตกันอย่างไรครับนั่นก็คือมีสิ่งใดที่ สิ่งที่จะแนะนำเขาให้ถูกต้องให้อยู่ในครรลองของศาสนาให้อยู่เป็นประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ปกป้องอันตรายก็ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับหรือว่าสั่งสอนเขายูอัลลิมุฮุมนะครับสั่งสอนเขาให้เขานั้นได้หากว่าเขานั้นไม่รู้ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดในเรื่องของศาสนานะครับด้วยกับคำพูดด้วยกับการกระทำนะครับก็สั่งสอนเขาหรือว่าปกป้องเขานะครับและที่สำคัญปกปิดเอาเราะห์ของเขาคำว่าเอาเราะห์ก็คือสิ่งที่เป็นข้อตำหนิของเขาสิ่งใดที่เรารู้นะครับเราก็ปกปิดข้อตำหนิของเขาและอะไรครับแล้วก็ไม่เอาไปเปิดเผยนะครับความบกพร่องความผิดความ ต่างๆนานาที่เขาแอบทำที่เขาต่างๆนานาไม่เอามาเปิดเผยไม่เหมือนกับสังคมอื่นนะครับสังคมอื่นๆที่เขาอยู่กันเนี่ยเขาเอาคลิปนั้นมาแฉคลิปนี้มาแฉนะครับ คลิปดารานั้นดารานี้เนี่ยต่างๆนานาเหล่านี้ไม่ใช่วิถีของอิสลามทั้งสิ้นต้องช่วยกันปกปิดและตักเตือนเผื่อว่าเขานั้นจะสำนึกผิดและก็กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือทางออกที่สมบูรณ์นะครับจากศาสนาที่มีคุณธรรมมีความเที่ยงธรรมนะครับก่อนที่ผมจะจบนะครับในวันนี้นะครับนั่นก็คือในหะดีษบทนี้ท่านอิหม่ามนาวีได้พูดถึงฮุกกลมของการนะซีฮะห์ท่านอิหม่ามนาวีบอกว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์ เป็นฟัรดูกิฟายะห์นะครับการตักเตือนเห็นคนผิดแล้วเราไม่ตักเตือนเนี่ย คนหลายคนจำนวนมากคนในหมู่บ้านเนี่ยเห็นคนผิดเห็นคนดื่มเหล้าแต่ไม่มีใครเตือนเลยสักคนหนึ่งนักวิชาการนั้นท่านอิหม่ามนาวีบอกว่าถือว่าการตักเตือนดังกล่าวเป็นฟัรดูกิฟายะห์หากว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่บ้านเนี่ยได้กระทำขึ้นมาคนอื่นพ้นผิดไปด้วยแต่ถ้าหากว่าไม่ทำเนี่ยนะครับคนอื่นบาปกันทั้งหมู่เก็มเลยเพราะฉะนั้นเห็นคนผิดต้องตักเตือนครับพี่น้องเป็นฟัรดูกิฟายะห์อันนี้ไม่ใช่ฮุกกลมผมนะครับฮุกกลมอิหม่ามนาวาวีอิหม่ามนาวีบอกว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์เห็นคนผิดต้องตักเตือนครับพี่น้องอันนี้คือความรวมนะครับของหะดีษบทนี้ซึ่งมีใจความที่มากมายมหาศาลเหลือเกินกลับมาพบกันในหะดีษบทที่5ครับพี่น้องในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอัลหะดีษนะครับที่ผมจะกลับมาพูดคุยและอธิบายให้กับพี่น้องอีกครั้งนะครับในตอนหน้าอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลิฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah.